สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เราจากกำพอกับแอดมินคนเดิมคนเก่าเนาะพี่น้องในวันพฤหัสที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์เนาะจ้ะแอดมินก็มีแนวทางดีๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะพี่น้อง สำหรับชุดนี้เนาะจ้ะแอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของอาจารย์เต่าเนาะจ้ะต่อโดยแนวทางของม้าวิ่ง ตกท้ายด้วยแนวทางของเจาะใจลุงหวังเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมรับฟังกันเนาะค่ะแอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง กิ้งกิ้งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็สิได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมิน ก็สิได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมิน จากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางขนมไทยของอาจารย์เต่าแปดแปดแปดกันก่อนเลยจ้ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเพิ่นก็ได้ให้สามโตเม็ดเดียวเนาะจ้านั่นก็คือห้าเจ็ดสองนะพี่น้องเด้อห้าเจ็ดสองจ้า ตัดเลนสองโตก็ได้ห้าเจ็ด ห้าสองแล้วก็เจ็ดสองจ้า ห้าเจ็ดห้าสองและเจ็ดสองนะพี่น้องเด้อก็อย่าลืม ขึ้นเหนือล่องใต้นำเด้อพี่น้องเด้อกันพลาดกันตกรถเนาะจ้าขนมไทยอาจารย์เต่า ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปก็ได้จ้านั่นก็คือแนวทางของม้าวิ่งเนาะจ้า รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งงวดนี้ม้าวิ่งก็ให้วิ่งบนไปที่ลักเก่าเด้อพี่น้องเด้อวิ่งบนเก่าเนาะจ้ามั่นใจว่ามานะพี่น้องเนาะลักเก่าจ้าชุดสองตัวบนให้ไปที่เก้าสามและเก้าหกจ้า เก้าสามและเก้าหก สามตัวเม็ดเดียวให้ไปที่ ห้าเก้าหกจ้าต่อโดยแนวทางสองตัวล่างให้วิ่งล่างไปที่ลักสามล่างฟันสามเด้อพี่น้องเด้อนั่นก็คือสามสี่และสามหกจ้า สามสี่และสามหก บนวิ่งเก้าล่างวิ่งสามจ้าซ้ายวิ่งซ้ายรูดมักกระจัดไปเด้อพี่น้องเด้อเก้ากับสามจ้า ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางนะจ๊ะแนวทางชุดสุดท้ายพี่น้องนั่นก็คือแนวทางของเลขเจาะใจลุงหวังนะจ๊ะ รัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะจ๊ะซึ่งงวดนี้ เจาะใจลุงหวังเพิ่นก็ให้เด่นไปที่เจ็ดกับสี่จ้ะเด่นเจ็ดกับสี่ฟัน ให้ไปที่หลักเจ็ดพี่น้องเด้อเจาะหลักเจ็ดจ้ะ ชุดสองโตหลักเจ็ดก็คือเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าและเจ็ดเก้าจ้ะ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าและเจ็ดเก้าต่อด้วยหลักสี่เนาะจ้ะสี่สาม สี่ห้า สี่แปดและสี่เก้าจ้ะสี่สาม สี่ห้า สี่แปดและสี่เก้าสามโตเม็ดเดียวเลขคุ้มทรัพย์ให้ไปที่ห้าเจ็ดสามเด้อพี่น้องเด้อห้าเจ็ดสามจ้ะสามตัวเม็ดเดียว เจาะเจ็ดจ้ะเด่นเจ็ดกับสี่สายวิ่งสายรูดมากกระจัดไปเด้อพี่น้องเด้อลักเจ็ดจ้ะมักลักใดกระจัดลักนั้นพี่น้อง แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นแนวทางของอาจารย์เต้าเนาะจ้ะแนวทางของมาวิ่งเนาะจ้ะแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูล อย่างมีสติเด้อจ้าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้าทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า